อะไรล่ะ
อุ้ยอะไรลูกโอ้ ของผลไม้ลูกผลไม้ โอ้ ตอนนี้เอามาฝากหลานบิงซูด้วยนะคะอานิ่มนะ โอ้นี่ลูกของฝากของฝาก
บิง
หิ้วมาจากพัทยามาฝากที่สัตหีบเลย บิงจ๋าเออ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ <laughs> อีสาย เดี๋ยวให้บิงซูแกะเลยนะลุงเนาะ เออ เออดูสิ ผลไม้เยอะแยะเลยให้หนูไว้ให้หนูกินด้วย นะจะได้โตไวๆอู้
อุ้ยทำไมมีแมลงสาบตายอ่ะลูก
อู้ โอ้ องุ่นลูก โอ้ อีตัวทำหน้า อุ้ยเหมาะเลย